สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็พามาพักสมองโดยการทำต้นไม้กันอีกแล้วจ้า อากาศร้อนๆเนาะ
ร้อนมากวันนี้ครับ
วันนี้อากาศร้อนมากค่ะ ทีนี้ก็เลยมาทำต้นไม้บรรเทาความร้อนกันนิดนึง สายชวนชมอีกแล้วจ้า นี่กำลังทำชวนชมอีกแล้ว สงสัยแล้วสิมารีอยู่ไหน อากาศร้อนๆอย่างนี้มารีอยู่ไหนเนาะ อุ้ยอุ้ยอยู่ไหนมา ตงตะแนว ตะแนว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 ร้อนจ้ะ มารีบอกร้อน ขอหลบหน่อย ดูดิ ร้อนด้วยง่วงด้วยโอ้ยไม่รู้จะเอาเรื่องไหนดีก่อน เละไม่ออกมาเลยนะบอกก่อน ร้อนอ่ะ กลัวมะลิ เป็นฮีสโตรก ฮะ เป็นไงลูก ข้างในมันเย็นหน่อยเนาะ ดูดิ อาจจะดูรกหน่อยนะ แต่มันเย็นสุดแล้วตรงเนี้ย มะลิบอกว่าขอหลบร้อนหน่อย หนูร้อน เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนที่มีน้องๆอยู่ที่บ้านแล้วก็ไม่มีแอร์นะ หาอะไรให้น้องๆทำแล้วมาให้เย็นๆให้สุดๆเนาะ ช่วงนี้อันตรายมากๆเลย ก็เหมือนคุณพ่อเนาะ คุณพ่อก็ทำอันนี้ให้ดูหน้าดำตัวดำเลย โอ้ย เห็นต้นไม้แล้วก็สดชื่นหายร้อนกันเนาะ